สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Among Us นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us ในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โอเคเราจะเอา map อะไรดีโพลัสแล้วกันนะครับโพลัสไม่ค่อยได้เล่นนานเลย ทุกทีเข้ามาก็มีไล่คิวตลอดเนาะอ้าวสีม่วงเหรอเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไม่มีสีม่วงสีเทาก็ได้โอเค โอ้ยอดเป็นสีม่วงเลยครับ ไม่เป็นไรเนาะ สีเทาก็ยังดีกว่าสีเขียวอ่อนอะเขียวอ่อนมันก็ใส่ได้นะแต่ว่า เอ๋มีคนจีนมาได้เหรอ เขาเล่น Among Us ได้เหรอคนจีนอะ อ๋อหรือว่าอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นก็ได้เนาะโอเค เพราะตัวอักษร มันก็คล้ายๆกันเนาะโอเค crewmate ขอให้เราได้เป็น cyan ไซโอ้โห เป็น crewmate ธรรมดานะครับ หน้าที่ของเราคือทำงาน แล้วก็อัปเดตใหม่มันจะมีอาชีพมาใหม่ด้วยนะซึ่งไม่ได้มารีวิวอาชีพแต่ว่า ถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ 4 อาชีพใหม่ใน Among Us นะครับก็สามารถไปดูคลิปได้เลยนะครับ ด้วยการกดปุ่มตัว I บนขวานะครับบนขวานะ กดปุ่มทำไมครับผมยังไม่มีใครตายเนาะโอเค กดปุ่มทำไม เอ่ย เพื่อเขาไปก่อนแล้วกันนะครับโหวตไทดี้ทับเบลไป เขาน่าจะมุดท่อในเลยเอ้าใครออกเอ่ย มีใครออกน่าจะไทดี้ทับเบลเนาะโอเค victory นี่นะครับเราจะได้เห็ดมานะกับอันนี้แล้วก็มีเลเวลให้สะสมด้วยนะ